เรื่องราวของสาวอุ้มทารกเข้าโรงพักกลายเป็นเรื่องอมยิ้มซะงั้นเออเป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะฮะ
เอ้า น้องน่ารักเงี้ยเหรอ
เออนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอ่ะไปชมกันครับผมที่จังหวัดนนทบุรีครับผมนะนี่นะเป็นเรื่องราวนะฮะที่นี่เลยฮะ
อ๋อ
ร้อยตำรวจโทอุทัยนะเจ้าหน้าที่ประจำวันสภ.เมืองนนทบุรีนะพี่เขากำลังเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ตามปกติฮะ
น้อง อืม ค่ะ
อยู่ดีๆนะครับก็มีผู้หญิงอุ้มทารกน้อยนะครับใส่ชุดเด็กเนี่ยเข้ามานั่งรอแจ้งความนี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะนี่ฮะน้องครับอ่าน้องน้องรับแจ้งความนะครับก็
ค่ะ อืม น้องหลับอยู่ด้วย ค่ะ
ทราบชื่อว่าคือคุณสุกฤตานะครับอายุห้าสิบสามปีนะฮะเป็นอาชีพช่างเสริมสวยนะฮะก็มาขอลงบันทึกประจำวันไว้นะครับเป็นหลักฐานนะว่าตัวเองเนี่ยได้ขอกู้เงินจากแอปหนึ่งทาง Facebook อันนี้เล่าที่มาก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืมค่ะ
จำนวน ห้าหมื่น บาทคือไปกู้เงินในใน Facebook นะฮะเพื่อจะเอาเงินกลับบ้านเอาไปเปิดร้านของชำที่จังหวัดระยองแต่ยังไงรู้ไหมน้องแคนดี้
ค่ะ
คือไม่ได้เงินนะครับทั้งที่ส่งหลักฐานบัตรประชาชนสำเนาบุ๊กแบงค์นะครับพวกเซ็นเอกสารส่งไปแล้วทางออนไลน์นะสุดท้ายถูกบล็อกเฟซก็เลยติดต่อไม่ได้อันนี้คือที่มานะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะก็เลยต้องมาแจ้งความ
ส่วน ถูกต้อง ถูกต้องนะส่วนเรื่องราวความน่ารักครับคุณผู้ชมมาที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ น้อนเนี่ยไม่ใช่คนนะครับ
อ้าว
น้อนเป็นตุ๊กตา
อ้าวเหรอ
โอ้ยแต่น่ารักมากคือแบบดูแบบเหมือนจริงมากเลยนะฮะซึ่งขณะที่ให้ปากคำอยู่นะครับพี่ตำรวจก็สอบถามฮะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมทำไมน้อนแบบเลี้ยงง่ายจังไม่งอแงนิ่งๆเลยหายใจหรือเปล่าลูกเออจริงๆเป็นตุ๊กตานะครับนะพี่สุกิตาก็เลยเปิดหน้าให้ดูนะฮะว่าจริงๆเนี่ยเป็นตุ๊กตาหน้าเหมือนคนชื่อว่าน้องโจเซฟนะฮะ
เหมือนมาก นิ่งๆเลย อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วว่าลูกสาวเนี่ยนะครับคือสั่งทำไว้นานมาแล้วนะจนปัจจุบันเนี่ยลูกสาวก็แต่งงานกับหนุ่มเกาหลีไปแล้วนะแล้วก็
อ๋อนี่ไงเปิดรูปให้ดู
มี อ่าเปิดรูปให้ดูด้วยนะ
เอาเหมือนนะ
ถูกต้องนะครับแล้วลูกสาวเนี่ยก็เนี่ยเนี่ยโอ้โหเหมือนมากเลย
เอาดูดิ เอาเหมือนนะคล้ายนะคะ
อ่า
น่ารักมาก
นี่คือเรียกว่าเป็นลูกสาวที่แบบมีลูกมาอีกทีมีน้องแล้วก็หน้าคล้ายๆกับน้องโจเซฟที่เป็นตุ๊กตาด้วยนะฮะตอนนี้เขาก็อยู่กับเกาหลีที่กับครอบครัว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะอ่านะฮะแล้วก็ฝากคุณแม่เนี่ยให้ให้เลี้ยงดูน้องโจเซฟอุ้ยแต่แต่เหมือนมากเลยนะ
เหมือนมันเหมือนจริงๆค่ะเหมือนเด็กมากเลยอ่ะอันนี้คือตอนแรกไม่ทราบจริง
เหมือนคนมากเลยอ่ะ เออเหมือนเด็กมากเลย อ่า
นึกว่าน้องหลับเลย
ครับอันนี้คือตุ๊กตา
นะคะ นี่คุณแม่ก็ไม่เหงาเลยนะ
ไม่เหงา
พอมีน้องไม่เหงาเลย
เหมือนเหมือนเป็นหลานเลย
ค่ะ
นะครับอ้าวก็เป็นเรื่องแบบน่ารักน่ารักนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้เอามาแบบเตือนใจกันนิดนึง
ครับ
นอนอยู่ดีๆพี่หมีเกือบขิด
ยังไง เฮ้ย
ขิดเพราะอะไรเพราะพัดลม
เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทุกคนนอนก็ต้องเปิดพัดลม
อ้าวแต่เขาเกือบขิดเพราะพัดลมเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ฮะ เออ
เป็ดมีหนาม เป็นลายสีฟ้า มีอะไรพิเศษไหมเสียงเป็นยังไง
อ่าพี่หมีเห็นไหม
เออมันเหมือนแบบมันมีอะไรพุ่งออกมาเออเออ
นี่เป็นภาพเป็นคลิปที่ใช่เป็นคลิปเป็นภาพเตือนภัยในบ้านค่ะนั่งอยู่ดีๆเราอาจจะเห็นไม่ชัดอ่ะดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วแค่นี้อธิบายหลังนอนอยู่บ้านแล้วเกือบขิดค่ะพัดลมเนี่ยเห็นในภาพไหมอยู่ดีๆสาวคนนี้นอนอยู่เปิดพัดลมไว้บริเวณหัวจากนั้นได้ยินเสียงปุ้งปุ้งเมื่อกี้แหละ
ครับ เออเออยังไงฮะ ครับ อ่า อืม เออเออแบบเหมือนมีอะไรพุ่งเข้ามาครับ
ลุกขึ้นมานะคะจู่ๆใบพัดค่ะของพัดลมกระเด็นออกมาเห็นไหมกระเด็นออกมาพัดลมอยู่แล้วนะอันนี้โชคยังดียังปลอดภัยจริงๆอยู่ใกล้ศีรษะมากเลยนะคะอยู่ในระดับที่รับอันตรายได้แต่ปลอดภัยค่ะคนที่ได้ชมคลิปนะคะก็ต่างแสดงความเห็นแล้วก็คาดเดากันสาเหตุต่างๆนานาหลายคนก็ต้องบอกแหละนะเออเอ้ยเอาออกมาล้างหรือเปล่าล้างแล้วเราเคยเป็น
อุ้ยนี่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 เออเออเออ ไกลมากเลยครับ อืม ปิดปิดไม่สนิทเหรอใช่ไหม
ล้างแล้วคือใส่ไม่ลงล็อก
ไม่อ๋อเออเออเออ
ใส่ไม่ลงล็อกหรือว่าใบพัดเนี่ยใส่ไม่ลงมันจะมีคลิกของเขาอะคลิกใส่ไม่ลงหรือเปล่าหรือหลุดเขาบอกว่าไม่ได้ล้างอ้าวแล้วเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นก็เลยคิดเอ้ยแต่หลายคนก็บอกว่าใบพัดเนี่ยอาจจะร้าวได้ตามอายุการใช้งานบางครั้งบางทีใช้ไปเราไม่ได้เราก็แหมวางใจพี่หมีเราใช้อยู่ทุกวันแต่เราไม่รู้เลยว่าอากาศร้อนๆบางครั้งทำให้ใบพัดหรือว่า
อ่าอ่าอ่าครับ เออเออ อืม อืมอืม ครับ
จุดเฟืองหรืออะไรเนี่ย
แกนมันอะไรเงี้ยเออเออ
แกนมันหรือว่ากระโหลกพัดลมร้าวใบพัดแกว่งใดๆนะคะ
ครับ
ควรหมั่นตรวจเช็คแล้วกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้อันนี้ถือว่าโชคดีนะมาเตือนภัยสำหรับหลายๆคนช่วงนี้หน้าร้อนด้วยอุปกรณ์ต่างๆอาจจะมีการแบบว่าพังได้ง่ายด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ตัวแคนดี้เป็น
อืม
เวลาที่เราแบบนอนอยู่แล้วเรามีพัดลมข้างบนพี่หมีเคยเป็นไหม
พัดลมเพดานที่มันหมุนๆใช่ไหมโอ้โหแบบ
พัดลมเพดานเนี่ยจะกังวลจะกลัวทุกครั้งเลยแบบ
กลัวสิเขาเรียกว่าระแวง
คือ มีความระแวง
มันจะหมุนหมุนหมุนมันจะหล่นไหมมันจะหล่นไหม
แต่อยู่ให้อย่าอย่าระแวงเหมือนพวกเราเอาแค่ระวังคอยตรวจมันตรวจตาแล้วกันนะคะเรื่องนี้นำมาฝากเตือนใจแล้วกันเกือบขิดเพราะพัดลมกันเลยทีเดียวค่ะ
อ่า ครับ อืม ครับ แต่แบบเห็นพี่ผู้หญิงเขาแบบนอนพัดลมแบบจ่อมากเลยนะ
จ่อเลยอ่ะ
แบบเหมือนสามสิบเซนน่ะใกล้มากถ้าไม่มีแบบลูกกรงน่ะมันเข้ามาเลยนะ
ถือว่ายังโชคดีมาก ค่ะแต่บางทีนะต่อให้มีต่อมีให้มีกรงอยู่
เออนะครับ มันก็ยังเสียวอยู่นะ
ถ้าแตกกระเด็นก็มี
โอ้นะครับเอาไว้ไกลๆสักนิดนึงก็ดีเนาะนะครับ
ใช่อันตรายอันตราย